สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้อยู่กับ SMASH LEGENDS นะผมกลับมากับอีกหนึ่งเมนูผมในวันนี้ตอนรับทีมทัศดานะผมตอนนี้อยู่กับ คอนเทนต์ด่านที่ทับดานิดหนึ่งนะผมนะเนื่องจากว่ายินเดียเราทำไปเยอะแล้วนะครับวันนี้นะผมเรามาอยู่กับตัว Black Wolf หรือ Wolf กังนะผมนะ Wolf แกงอะไรก็ว่าไปนะผมชื่อมันนะครับผม Black Wolf นะ หรือเรียกง่ายๆว่าหมานะครับผม <laughs> หนึ่งในตัวละครค่อนข้างจะเล่นได้ดีมากๆสำหรับถ่ายทีมทับดาวนะผมสำหรับผมนะฮะมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่าคือทีมทัดดาวเนี่ยมันจะมี2เลนใช่ไหมเลนบนกับเลนล่างนะผมนะปกติเลยทุกอันนะผมซึ่งหมาเนี่ยหรือ Black Wolf เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถไปเลนที่มีคนเดียวได้นะผมก็คือ หมาป่าเดียวดายนั่นเองนะฮะ <laughs> นะครับผมนะเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถไป solo lane ได้นั่นเองนะครับผมนะคือแบบว่าเพื่อไม่ต้องช่วยเยอะนะผมขึ้นอยู่กับฝีมือเราล้วนๆนะครับ Black Wolf เป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นได้ดีมากๆนะผมในทีมทัดดานนะผมนะมีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือต้องกินอาหารให้อร่อยนะครับ Black Wolf นะผมจะมี perk อยู่ perk หนึ่งกับรวมกับไอ้นี่นะผมว่าจะเป็น perk ที่เอาไว้กินนะผมนะเมื่อฆ่าศัตรูแล้วจะ boost damage นั่นเองนะครับซึ่งถ้าจาก perk นะผมนะมันจะ boost ได้ถึง 60% นะผมแล้วก็จากอะไรนะไอ้นักสะสมของเจริญจะ boost ได้ถึง 45% นะผมรวมกันเป็น 100% นะฮะถ้าเราไม่ตายนะผมนะเพราะว่า จาก rune เนี่ย rune มันมีโอกาสที่มันจะรีอยู่นะผมแต่ถ้า perk เนี่ยมันจะรีเอ้ยต้องบอกว่า rune มันไม่มีโอกาสไม่รีนะผมก็คือเราฆ่าปุ๊บเราก็ได้ปั๊บนะครับผมนะแต่ถ้า perk ก็คือเมื่อเราตายเนี่ยเอฟเฟกต์มันจะรีนั่นเองนะครับ นะประมาณนี้เดี๋ยวสำหรับ Black Wolf หรือ Wolf กลางเนอะผมนะบอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นได้ดีมากๆนะผมข้อแม้คือต้องฆ่าเขาให้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Black Wolf มันฆ่าง่ายนะ ขอแค่ไม่โดนลาดก็พอนะผมซึ่งผมโดนบ่อยนะครับบอกกับผมปิด damage คำนวณ damage ไม่ค่อยเป็นด้วยนะผมนะเวลาผมจะปิด damage เขาเลยมันเลยปิดไม่เต็มนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะมาโอเคมาเราจะมาพูดถึง combo กันดีกว่านะผมนี่ก็จะเป็น combo สูตร basic ที่ผมใช้ทุกสถานการณ์เลยเว้ยทุกคนใช้แบบว่าทุกที่ทุกเวลานะผมนะอร่อยทุกที่ทุกเวลาเลยนะผมสำหรับ combo ดีนะครับ spell ผมจะใส่ไปฉับไว้นะผมเอาไว้ boost ไปเตะนะผม boost ตัวไปตีเขานั่นเองนะฮะ perk นะผมอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างสำหรับ perk แรกนะผมอันนี้ผมจะใส่เป็นไล่ล่ารอยโลหิตไปแต่ผมก็คือเมื่อเราตีศัตรูที่พลังชีวิตเหลือ 40% หรือต่ำกว่าจะทำความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% นะครับ อันนี้ก็ยิ่งฆ่ายิ่ง boost ความเสียหายโดนทีละ 20% สูงสุด 3 ครั้งก็คือ 60% นะฮะ ใส่ม่วงมาเพื่อ boost damage ต้นเกมนะครับผมนะต้นเลือดเขาอะนะครับผมแล้วก็ใส่อันนี้มาเพื่อยื้อชีวิตนะผมนะเด้งเลือดนะครับอันนี้ก็เอามา combo กับ perk นะผมนะก็คือนักสะสมของชาเรยนะผมอันนี้ก็จะเป็น boost damage ของศัตรูที่มากกว่า 50% หรือต่ำกว่านะผมหรือจะไปใส่ไอ้อันนึงก็ได้นะอ๋อนี่นะผม 50% หรือต่ำกว่านะถูกแล้วถูกแล้ว ผมนึกว่าตอนแรกผมนึกว่าใส่นี้อยู่นะผมใส่นี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะผมก็จะเป็นชีวพลังนะผมหรือจะไปใส่อันนี้ก็ได้นะผมปกป้องชั่วคราวนะเอาไว้ใช้ ulti ยื้อนะฮะแต่ผมใส่เป็นอันนี้ดีกว่าเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมโอเคมากดไปเลยนะผมนะเป็นหนึ่งในตัวละครที่เล่นได้ดีมากในทีมทัดดาวนะผมบอกเลยว่า ไม่ต้องเดินเยอะฉันเดินเองนะครับผมนะ นะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ solo lane ได้นั่นเองนะครับ หมาเปิดมารอบแรกด้วยการเจอคนศูนย์โอเคตัดทิ้ง ไม่ดีกว่านะผมไม่ตัดดีกว่าเพื่อความแบบว่าสะดวกต่อการอัดคลิปเนอะผมนะเวลาเล่น Black Wolf นะผมเราจะสามารถเล่นได้2อย่างก็คือเน้นพื้นกับเน้นกลางอากาศนะผมนะไม่ใช่หรอกต้องบอกว่าโอ๊ยทำไมกูตบมาดิอ่ะ โอ้ยกูเกลียดหมูงำออกไม่โดนอีกโอ้ย เนาะ เวลาเล่น Black Wolf นะผม skill พื้นมันจะค่อนข้างโกงนะผมนะตีที่พื้นด้วยเช่นกันนะผมนะมันจะพุ่งไปข้างหน้านะครับผม อ๋อคนนี่ว่าชิบหาย แล้วคนเป็นใครคนเป็นหมู ปรับ เพิ่ม งำไปก่อนหนึ่งทีโอเคคนเป็นหมูนะทุกคนคน1 ต่อ 2นะผมรอบนี้นะครับ โอเค อ๋อ ปรับ เพิ่มงำไปก่อนโอเค อ่ะฮะยืน มันจะเล่นได้สองแบบก็คือเล่นพื้นนะผมมันจะ skill ตบแบบนี้มันจะตบไปข้างหน้าแล้วมันจะค่อนข้างไกลนั่นเองนะผมนะแบบนี้นั่นเองนะครับกับวิธีที่2ก็คือพยายามจกเขานะผมถ้าเป็นศัตรูที่เข้าหายากนะผมเราจะสามารถกด skill กลางอากาศหรือตีกลางอากาศแบบนี้ เพื่อที่จะเข้าไปหาตัวเขาได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับโอเค ออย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  เพิ่ม ปรับ โอ้ย เพิ่มโอเคในแล้วคิวหนึ่ง เพิ่ม เพิ่ม ปรับงำออกโอเค โอ้ยเมื่อกี้ไม่ถึง จังหวะที่เล่นทัดดาวนะสำหรับผมนะผมนี่คือวิธีของผมนะก็คือเวลาที่เรา แบบว่าตีเขาอะเราสามารถกด skill กัดไปได้เลยนะผมนะ เพื่อ งำไม่โดนเพื่อที่จะเล่น knockback นั่นเองนะผมนะไม่จำเป็นจะต้องอึ๊บเอาให้ตายอะไรเงี้ยนะผมปรับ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 เรียบร้อย เฮ้ยโอ้ย งำหนึ่งทีไม่โดนนะผมเขาตัวแดงอยู่เมื่อกี้โอ้ย เพิ่มยึดบนเรียบร้อย งับโอ้ย โอ้ยโอ้ย ฮึบ จูดมาตบจูบ นี่ก็คือ combo basic นั่นเองนะแบบจบจูบนะฮะ โอเค จึ๊บ ตบจูบ เป็นไง ตอนนี้เราค่อนข้างเกิดแล้วทุกคนเราอิ่มอร่อยมากนะผมนะตบทีขี้แตกนะผมตบนี่1,600เป็นไงไม่ยอมพลาดด้วยเอาดิ โอ้ยโอ้ย เพิ่บเพิ่บเพิ่บงำออกไปหนึ่งนี่ก็คือ knockback ที่ผมว่านะผมนะคือเราสามารถ knockback ออกไปได้เลยนะครับ เพิ่บ ตบ จึ๊บจึ๊บจูบโอเคจูบเพื่อไอ้นี่ฮิวนะผมนะหรือบอกนะผม Black Wolf สามารถฮิวได้นะทุกคนตุ่ม ปึ๊บตบ ดูเดี๋ยวเมื่อกี้ damage ตอนตบนะผม1,900นะฮะ ตบโอเคตายห่า เจิบเจิบเจิบงำ1,500ตบ ตอนนี้เราเกิดแล้วทุกคน ตบ จูบโคตรแรง รักโตบาซิลัส โอเค โอเค โอเคเรียบร้อยไม่แน่ใจนะผมว่าทุกคนจะฟังผมรู้เรื่องหรือเปล่านะผมมีแต่ตบจูบตบจูบนะผมนะก็คือเวลาเล่น Black Wolf นะผมถ้า เราคือถ้าเขายืนพื้นอ่ะเราสามารถบูตตีธรรมดาเพื่อไปตีเขาได้ไว้ทุกคนแต่ถ้าเขาเป็นตัวเข้าถึงยากอย่างตัวแม่งเปิดอะไรพวกเนี้ยเราสามารถกดกระดิวกระดิวกระดิว <coughs> กระโดดกลางอากาศนะผมนะเพื่อที่จะไปตีหรือไปสะกิดเขาได้นั่นเองนะผมซึ่งมันโกงด้วยนะครับนะ ประมาณนี้คือผมก็โดนแนะนำมาแหละผมเป็นคนชอบเล่นพื้นไงเมื่อก่อนนะครับผมโอเครอบนี้คนนะโอเคนะผมเจอกับโอ้โหน้องตัวละครใหม่แต่ฝั่งเรามีใครหน้าก๊อปปี้ไหมเนี่ย โดดไปปนนะผมหน้าเรา solo lane นะครับ ถ้าไปเจอหมู กับโดนลุมโอ้ยแล้วก็ warp กลับ ปึ๊บปึ๊บโอ้ย ปับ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 โอ้ย ปับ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  ปับเอิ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 บงามออกดอกแบกไป เอิบผมว่าแพ้ว่ะ โอเค ปับโอเคโดน งำออกไปหนึ่งที ตูม งำไปหนึ่งที เก็บมาติเพื่อนตีหน่อย งำไปหนึ่งทีโอ้โหโดนล้านไปเป็นไรเอาบนก่อน นี่ก็คือ คึบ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  โอเค อันติ แหมก็รู้ทั้งรู้ งำไปหนึ่งทีเรียบร้อย2 stack แล้วปับ ปับปับปับโอ้ ยืนมานะยืนไปยืนไปยืนไป สวยได้หมาไปดิ งำนี่ที่งำของจริงไอ้ดมเหรอ ปับ ปับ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 หมาเกิดแล้วนะตอนนี้หมาเกิดแล้วนะยืนไปพี่ยืนไป ฮึบงำมาหนึ่งทีเอาดีเอาดีฮึบ ปับ อึบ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 ไม่โดนโอเคโอเค กอบก็ไม่โดน วาบไหมปับโอเคไม่โดนไม่โดน ฮึบ โอเค งำไปหนึ่งทีเอาดิ เฮ้ย โอ้ยโดน สวย ยืนหน่อยผมครับเดี๋ยวยืนค้ำหลังให้ฮึบ ตบ ปึ๊บปึ๊บงำ2,000 2,000หนุ่ม2,000 ฮึบ ฮึบอุ้ยไม่โดน โอเคเขา warp ไป warp มาเราไปล่างดีกว่านะผมนะ ฮึบฮึบโอเค โอ้ยแล้วทำไม งำออก ฝั่งผมยืนนิ่งไปแล้วทุกคน warp กลับ ฮึบ ฮึบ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 งำไปตาย โอเคปลากลายเป็นบอทป่ะน่ะโอ้ย โอ้ยเออดาบมันกว้าง โอ้ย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  ฮึบ งำไปโอเค ฮึบ ผมไปจกโอเค ฮึบ โอ้ยเนาะ งำใหม่เอาดีเอาดีแรงนะแรงนะ ไม่ไงกูบอก solo lane กลายเป็นว่าผมต้องเดิน2เลนเนี่ย ตามไปเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย ฮึบ ฮึบ ฮึบสวย อ่า โอ้ย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบงำโอเค โอเค งำ โอเคเรียบร้อยนะผมบอกเลยว่าอิ่มอิ่มรอบนี้นะผมนะ โอ้โห เดินแม่ง2เลนนะผมเลนบนเลนล่าง <laughs> อิ่มขนาดนี้เพราะอะไรกันนะผมนะเปิดมาค่อนข้างจะรู้เรื่องนะผมบอกเลยว่าอิ่มอิ่มเห็นได้ว่านะผมตบทีละนะผมตบทีนึงกับกัดทีนึงเดี๋ยวดอกละ 2,000 เลยนะผมนะเพราะว่าผมใส่ perk ที่มัน boost damage ทั้งหน้าทั้งหลังนะผมนะไอ้หน้าหลังนี่คือหมายถึงเลือดเขานะครับผม เอ๊ะเจอคนไวแต่ทำไมเจอ bot 2เลยวะ คนหนึ่ง bot 2แล้วทุกคนรอบนี้คนน่าจะเก่งด้วยเด้อผมนะเราต้องไปเลนที่มีคนนะครับ เออฮึบ ปับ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  ฮึบ ฮึบเห็นไหมปับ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 งำไปหนึ่งทีเรียบร้อยหนึ่ง stack ประมาณนี้ทุกคนสำหรับวิธีเล่น Black Wolf นะผมนะเวลากด skill พื้นเนี่ยมันจะนำหน้านั่นเองแบบนี้งำเพื่อนขอบคุณครับเพื่อน bot โอ้ย เย็น ฮึบ ปับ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  โดดออก ต้ม โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยึดไปก่อน ข้างล่างข้างล่างแย่ โอเค ฮึบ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 งำไม่น่างำเลยเมื่อกี้ เอ๊บ โอเคโอเคโดดไปก่อน เอ๊บ กินบอทไป โอเคกินบอทไปก่อนเอาแสกนะผมนะเพิ่ง2แสกเองสำหรับฝั่งเรานะครับผม ฮึบ อึบอึบอึบอุ้ยไม่ทัน อัพโดดหลบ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 ปึ๊บ โอเค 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 ฮึบ เอาดีไม่ต้องใช้อันตีอ่ะ โอเคเรา3 stack แล้วนะทุกคน ฮึบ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 งำโอ้1,300 4 stack เรียบร้อย ฮึบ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 งำ1,900ยึดหน่อย ฮึบ สวย โดดมา บอทไม่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเนาะ โอ้ย ฮึบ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 งำ จกอย่าตายนะผมเราต้องพยายามอย่าตาย ฮึบโอเค5 stack แล้วนะ6แล้วนี่ว่า ไปเลย ฮึบ ฮึบ ฮึบแบบนี้ได้ทุกคนนะถ้ามันเข้ายากเราก็ตบหัวแบบนี้ได้นะผมนะ ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคฮึบ โอเคหลบหลบปรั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 บ ฮึบโอเคเราบอก ตบ จูบเรียบร้อย ฮึบ เก็บ ดันวง ฮึบ จูบเป็นยังไง เรียบร้อย อิ่มอิ่ม เล่นในโหมดธรรมดามันก็จะง่ายนะทุกคนนะแต่ถ้าไปเล่นในแรงมันก็จะยากนิดนึงนะผมนะตรงที่ว่า เราอาจจะโดนเพื่อนลาดหรืออะไรก็ว่าไปหรือก็เจอหรือไม่ก็เจอแบบว่าพวกขี้รออะไรพวกนี้นะผมมันก็จะยากกว่านี้นิดนึงนะผมวันนี้ก็มาโชว์คลิปความเก่งแล้วกันนะผมนะว่าเวลาเก่งจะเป็นยังไงเนาะถ้าเรา full buff full stack ก็คือตบทีนะผมนะบอกเลยว่า จะพัดจะพูตายหาทันทีนะครับประมาณนี้เด้อผมสำหรับ Black Wolf นะผมนะซึ่งก็จะมี combo เดียวเนี่ยแหละในการเล่นสำหรับผมนะครับ ซึ่งถ้าจะคิดจะหยิบไปเล่นในโหมดดวลนะผมนะก็เปลี่ยนแค่ไอ้รูหลักนี่แหละนะครับเป็นอันอื่นนะประกาศไล่ล่านะครับผมนอกนั้นก็คือน่าจะประมาณนี้แหละนะครับนะ นี่ก็เป็นผลพวงจากการที่ผมแบบว่า เล่นแล้วโดนสั่งแก้มา <laughs> โดนคนเล่นเป็นบอกว่าเอ้ยลองใส่อันนี้ดูนี้ดูก็กลายเป็นว่า combo นี้แหละโอเคแล้วนะครับผมนะ combo แรกที่ผมจะใส่แต่จริงๆแล้วผมจะเปลี่ยนไอ้ไล่ล่ารอยโลหิตเป็นอันนี้ไปทุกคนเหยื่อเล็กน้ำย่อยนะผมก็คือ มันจะทำให้เราเก็บปฏิไวขึ้นแล้วก็เมื่อกัดแล้วฆ่าเขาได้เนี่ยเราจะได้ฮิวเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งมันใช้ได้ดีมากนะผมนะในโหมดซาชานะครับถ้าเป็นโหมดอื่นเนี่ยผมว่าฆ่าเร็วๆน่าจะ work กว่านะครับผมนะก็ลองเราไปปรับใช้กันดูนะครับผมมันเห็นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นหมาเลยบ้างในอะไรนะใน rank นะผมก็เลยมาทำคลิปนี้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันโดน nerf อะไรมาแต่ผมไม่ค่อยรู้สึกเว้ยคือผมเป็นคนที่เล่นหมาบ่อยไม่บ่อยบ่อย ยังไง <laughs> เล่นหมาก็ไม่ได้บ่อยมากหรอกแต่ก็ระดับหนึ่งอยู่แต่ผมไม่ค่อยรู้สึกกับการโดน nerf อะไรเท่าไหร่เลยนะครับผมนะคนที่แบบว่าลงลึกจริงๆกับหมาอาจจะรู้สึกเนาะแต่ผมไม่ค่อยรู้สึกนะครับในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ